อ่ะ คุณเชอรี่ถามประเด็นนี้โคตรดีครับ ครูขานะเหตุใดที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราถึงอยู่กันยาวนานจนแก่นะครับทั้งที่ทะเลาะกันตลอดนะแต่ไม่เลิกกัน คุณฟังแบบนี้ครับ สมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราอะครับ โซเชียลมันมีน้อยครับ นะ โซเชียลมันมีน้อยครับการมีตัวเลือกของคน มันน้อยมากเลยครับ อัตราการหย่าร้างถ้าคุณไปดูสถิติ ไม่รุนแรงเท่าปัจจุบันนี้ครับเพราะอะไรครับเพราะสมัยก่อนอยู่ในย่านตำบลชนบทเรื่องเงินนะครับเรื่องฐานะลาภยศสรรเสริญไม่ได้เป็นที่ที่ หลายคนอยาก ไขว่คว้าครับเพราะสมัยก่อนทำนาครับ นาค้าขายนะครับเล็กๆน้อยๆเลี้ยงลูกเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวก็มีความสุขครับ ตื่นเช้าทำงานค่ำก็นอนถูกต้องไหมครับ ดีที่สุดคือมีโทรทัศน์ครับ สมัยก่อนมีโทรทัศน์คุณจะเป็นชู้กับพระเอกหนังในโทรทัศน์ได้ไหมไม่ได้ครับ แต่ถ้าปีเดี๋ยวนี้สิครับคุณมีโทรศัพท์สามารถเป็นชู้กับคนที่อยู่ใน Facebook ได้หรือไม่ได้ครับ คุณเห็นข้อแตกต่างไหม บริบทการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันครับ สมัยก่อนสมัยก่อนคนซีเรียสไหมกับการทำประกันชีวิตไม่ซีเรียสครับ เหม็นกลัวเลยครับนะมารงมะเร็งต่างๆเป็นไข้เป็นอะไรเหม็นกลัวเลยครับ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดครับ สมัยก่อนต้องมีรถหรูไหมครับต้องมีบ้านที่โอ้โหนะ อย่างกับคฤหาสน์ไหมครับไม่ต้องครับเพราะสมัยก่อนค่านิยมและบริบทสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนปัจจุบันเอา รุ่นพ่อรุ่นแม่คุณปู่คุณย่ามาเทียบกับปัจจุบันไม่ได้อะครับ เก็ตประเด็นนี้นะครับ เพราะงั้น หลักการและตรรกะของสมัยก่อน จะใช้ได้ผลดีที่สุดในสมัยก่อนแต่ไม่สามารถใช้ได้ผลดีที่สุดในปัจจุบันครับ นะ เก็ตนะครับถ้าเก็ตและพิมพ์หนึ่งนะครับอันนี้นะครับนะ